ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านดงกลางตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบหก หมู่ ห้า ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสอง คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน แยกเป็นผอ.โรงเรียน หนึ่ง คน ครูประจำการ สิบสาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน พนักงานธุรการ หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ปัจจุบัน นายชาติณรงค์ ชัยทองศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงกลาง โรงเรียนบ้านดงกลางได้ดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามมาตรฐาน ห้า ด้าน ดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านดงกลางได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จำนวน หก ห้องเรียน คือระดับชั้น ป สี่ ถึง ม สาม ในแต่ละห้องเรียนสีขาว แบ่งเป็น สี่ ฝ่ายงานดังนี้ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ซึ่งมีการประกวดทุกปีการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินโครงการ โรงเรียนปลอดบุหรี่ และมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดในโรงเรียน อาทิเช่น กีฬาต้านยาเสพติด การอบรมยาเสพติดจากครูแด การเดินรณรงค์ยาเสพติดในโรงเรียนและชุมชน การจัดป้ายนิเทศยาเสพติด การให้ความรู้หน้าเสาธง การอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันอังคาร โดยได้รับความกรุณาจากพระคุณเจ้า ท่านเจ้าคณะอำเภอวังสามหมอ ธรรมยุตนิกาย เป็นต้น มาตรฐานที่สอง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านดงกลางได้ดำเนินจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลไว้อย่างหลากหลาย เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการให้ความช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ อาทิเช่น การให้ทุนนักเรียนยากจน การจัดทำแผน ไอ อี พี ของเด็กพิเศษ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการคัดกรองกลุ่มเสี่ยง โดยการตรวจปัสสาวะนักเรียนทุกภาคเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการรายงานการใช้สารเสพติดในระบบคาตัสทุกปีการศึกษา มาตรฐานที่ สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านดงกลางมีนโยบายให้การบำบัด รักษา และส่งต่อให้หน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้แก่ รพสต.บ้านคำยาง โรงพยาบาลวังสามหมอ โดยมีการทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในด้านสุขภาพเรื่องต่างๆ อาทิเช่น การฉีดวัคซีนให้กับนักเรียน การตรวจโควิด การส่งเสริมสุขภาพภายในโรงเรียน เป็นต้น แต่ในด้านยาเสพติดยังไม่มีการส่งต่อ เพราะโรงเรียนบ้านดงกลางไม่มีนักเรียนที่ติดยาเสพติด มาตรการที่สี่ มาตรการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านดงกลางตั้งอยู่ภายในชุมชน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน และมีครูที่เป็นคนพื้นเพในหมู่บ้าน ทำให้มีการติดต่อประสานงานกันได้ตลอด ทั้งในเวลาราชการและเวลานอกราชการ โดยการพบปะหารืออาศัยช่องทางโซเชียลออนไลน์ต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ Messenger ซึ่งส่วนมากชาวบ้านและครูก็เป็นเพื่อนกัน ทางโรงเรียนได้จัดกลุ่มไลน์ขึ้นเพื่อง่ายและสะดวกในการประสานงานติดตามเรื่องต่างๆ ทุกชั้นเรียน จากเหตุผลดังกล่าวทำให้ผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีปัญหาในการติดต่อเรื่องต่างๆกับโรงเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีการดำเนินกิจกรรมชุมนุมอย่างหลากหลาย เช่น ชุมนุมกีฬา ชุมนุมวิทยาศาสตร์ ชุมนุมภาษาอังกฤษ ชุมนุมพุทธศาสนา ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่มั่วสุม และห่างไกลจากยาเสพติด มาตรฐานที่ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านดงกลาง มีการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนของโรงเรียนปลอดจากยาเสพติด การพนัน สื่อลามกอนาจาร อบายมุขต่างๆ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆ ภายในชุมชน และมีการดำเนินงานร่วมกัน อาทิเช่น การอบรมยาเสพติดและจราจรจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอวังสามหมอ การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จากรพสต.คำยาง การเดินรณรงค์ยาเสพติดร่วมกับชุมชน การนิเทศติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง เป็นต้น โรงเรียนบ้านดงกลางหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การนิเทศติดตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในครั้งนี้ จะได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการ เพื่อโรงเรียนจะได้นำผลสะท้อนจากการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ